รถพอต้องสงสัยเลยครับตกอยู่คูครับ เราจะไปเปิดทำการเปิดดูครับรถต้องสงสัย ขับไล่มาครับ ครับ
เดี๋ยวผมจะถอยหลังขึ้น
ครับ
ถอยหลังขึ้นตรงนี้นะ
ครับ
ผมใจไฟผม
นะฮะ
เดี๋ยวผมจะถอยหลังขึ้นนะครับ
เปิดประตูหน่อยครับเปิดประตูหน่อยครับเปิดประตูหน่อยครับ ครับมีกล่องครับมีกล่องข้างในรถครับ โดยเบื้องต้นนะครับ เป็นไอซ์นะครับน่าเป็นเบื้องต้นเป็นไอซ์นะครับ ตอนดูด้วยสายตาตอนนี้ประมาณ6 9 มัดนะครับ9 มัด ยังไม่รู้จำนวนครับ
โอ้ยเสียสายที่ว่างนี่เนาะ เอารถไปรับมาเนี่ยมาลากกันมาเนี่ย นี่ออกจากตู้มานิดเดียวนี่ ยกหัวนี่
กำลังจะนำรถขึ้นไปที่ป้อมนะครับ เพื่อไปตรวจวัดน้ำหนักชั่งน้ำหนักติดของนี่ครับ
เดี๋ยวผมจะขึ้น
อ้อยของกลางมียาเสพติด
ในรังเหรอผม
เป็นไอซ์ครับเป็นไอซ์ครับ จำนวนยังไม่รู้ครับยังไม่นับครับเดี๋ยวต้องเอาไปชั่งหน่อยครับ ประมาณ แต่เดี๋ยวต้อง